พี่น้องจ๋าสภาพทรายมาจากทำงาน เพิ่งจอดรถเนาะจ้ะทรายเห็น parcel หมายถึงว่าของที่เขามาส่งหน้าบ้านทรายก็เลยจะเล่าสู่พี่ฟังว่าแถวนี้นะ ดีที่แบบว่าไม่ค่อยมี ขโมยขโจรนะนะจ๊ะไม่มีเลยแหละเนาะ ที่เขามาส่งไว้อย่างนี้ เนาะจ้ะหน้าบ้านบางที่นะคะ จะมีขโมยคือคนเดินมาหยิบปะหน้าตาเฉยแล้วก็ไปอย่างนี้เนาะจ้ะเวลาเรามีกล้องวงจรปิดนี่เราเห็นนะนะจะทำอะไรไม่ได้ เยอะเลยหลายที่ แต่เขตแถวที่ทรายอยู่โชคดีที่แบบว่า เป็นเขตที่เงียบแล้วก็ไม่มีแบบโจรกรรม แล้วก็การยาเสพติดอะไรไม่มีมันน่าอยู่นะนะพี่น้องแล้วเงียบสงบเพื่อนบ้านดีไม่มีแบบว่า โหวกเหวกโวยวายพวก อะไรดื่มเหล้าเถียงกันนะไม่ค่อยมีเนาะพี่น้อง ทรายจะถ่ายให้ดูคุณย่าอยู่ในบ้านแต่ว่าของยัง อยู่หน้าบ้านเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณย่าเขาไม่ได้ยิน เวลาเขากดกริ่งบางครั้งไม่ได้ยินเลยค่ะ คุณย่าเนาะขนาดใส่ที่ช่วยหูฟังเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนั่นละทรายจะถ่ายให้ดูทรายกลับมาจากทำงาน นี่เห็นไหมพี่น้องทรายก็จะได้พันธุ์มาจากบ้านคุณลุงค่อยๆเอามาอย่างละต้นสองต้นมาขยายพันธุ์นะจากขอเพิ่นนี่ดอกไม้แบบนี้เกิดขึ้นเองทุกปีนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วเนาะทรายไม่รู้จะไปลงไหนนะทรายชอบอยู่มันเป็นชมพูแบบนี้แล้วก็ม่วงๆเนาะนี่คือพันธุ์ที่มาจากบ้านลุงเนาะค่ะ ส่วนใหญ่เลย สวนทรายจะเป็นเหมือนสวนคุณลุงแล้ว เจ้าเบิงเห็นไหมนี่จ้ะ ถ้าแถวอื่นไม่ได้นะพี่น้องเห็นไหมเขาถ่ายวิดีโอให้ดูอยู่ว่า มีคนมาแอบเอาตลอดนะคะ เดินผ่านเนี่ยเขาก็จะมาแอบเอาเนาะพี่น้องจ๋า นี่ใส่คิดว่าจะเป็นมาจากพี่ยุส่งของมาให้นะนี่ Mom I'm here <laughs> My parcel you didn't hear They put on the front door.
Well, I've never heard any. It must have been in here. I haven't seen anybody come.
ย่าบอกว่า I didn't see anybody come. ร้อน hot ย่าย่าร้อน Look, I got
They're nice, aren't they?
Yeah, nice. You know what they call? I don't know what they call.
No, I don't.
No ย่าก็ไม่รู้ ใส่ก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณย่าเพิ่นไม่ตัดผมแล้วนะพี่น้องคะเพิ่นจะไว้ผมยาวนิดหน่อยยาวกว่านี้อีกย่าบอกเนาะ นั่นแหละเห็นเห็นไหมรถประจำตำแหน่งคุณย่าเพิ่นไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพิ่นจะเอาไปเวลาเพิ่นไปไกลๆนะจะได้นั่งได้นะจ๊ะตัวนั้น <laughs> ร้อนย่าว่าร้อน hot นั่นมันจะได้นั่งได้ เวลาเดินไปไกลแต่อยู่ใกล้ๆเพิ่นใช้ไม้คอนเทาจ้ะ เดี๋ยวสักหน่อยใส่ถึงจะไปปลูกไม่รู้จะลงที่ไหน คุณย่าร้อนไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เห็นไหมคุณย่าเพิ่นเก็บผ้าเก็บอะไรเนาะพี่น้องนี่กระโปรงเพิ่นทรายซักเมื่อเช้านี่ กระโปรง เพิ่นมาเก็บ เอาล่ะโอเคค่ะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เมลี่สวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
ได้อะไรคะ ช็อกโกแลตใช่ไหม
อืม
ไปรับน้องเมลีก็เลยเดินเลยไปซื้ออันนี้ให้คุณย่าจ้ะนี่คุณย่าจะต้องมีประจำเนาะคืออะไรที่เป็นโปรแกรมในทีวีนะจ้ะ เขาจะมีบอกว่ามีอะไรบ้างคุณย่าเขาก็จะดูนะจ๊ะเขาสนใจช่วงกี่โมงเขาก็จะมาเปิดทีวีดูนะจ๊ะเพราะเขาใช้แบบว่าทันสมัยไม่เหมือนเราไม่เป็นคือมันมีโปรแกรมในทีวีบอกอยู่แล้วเนาะต้องกดกดกดเข้าไปดู เอาล่ะวันนี้ใส่ มีโอกาสจะถ่ายหน้าบ้าน แถวที่ใส่อยู่ให้ดูมีคนบอกถ่ายหน้าบ้านให้ดูหน่อยเนาะนี่หน้าบ้านเขานะคะส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่หลังบ้านแถวแถวบ้านทรายนะส่วนใหญ่จะ มีหน้าบ้านโล่งไม่ค่อยมานั่งนะคะ ไม่ไม่มานั่งหน้าบ้านจะนั่งหลังบ้านแล้วจะมีรั้วรอบขอบชิดในหลังบ้านมากกว่าหน้าบ้านส่วนใหญ่นะคนอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละทรายถ่ายหลังบ้านให้ดูตอนนั้น ก็เลยมีคนบอกว่าถ่ายแถวหน้าบ้านให้ดูหน่อยอันนี้ค่ะแถวหน้าบ้านที่ ที่แถวบ้านทรายอยู่ไม่มีเลยแหละที่จะมีรั้วหน้าบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็น รั้วต้นไม้กั้น ระหว่างบ้านเฉยๆนะจ๊ะ ระหว่าง เพื่อนบ้าน แค่นั้นพี่น้องจ๋าเห็นไหมยาวไปนู่น ไม่มีรั้วหน้าบ้านอันนี้รั้วหลังบ้านนะนี่หน้าบ้านเพิ่นอยู่ทางนู้นจ้ะ นี่เห็นไหมก็ไม่มีเขาจะเป็นแบบนี้ก็จะจอดรถไว้ไม่มีรั้วรอบขอบชิดค่ะหน้าบ้านนี่ ก็จะเป็นแค่เฉพาะหลังบ้านที่มีรั้วนี่ก็จะมีแค่รั้วต้นไม้ที่คั่นระหว่าง แดนน่ะนะเขาเอิ้นแดนบ้านนะจ๊ะ นี่หลังต่อไปก็จะเหมือนบ้านทรายแบบนี้แหละแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากทุกคน มีหลายคนบอกว่าถ่ายให้ดูหน่อยทรายไม่ได้เดินไปนู่นเพราะว่าไกล <laughs> ขี้เกียจเดิน <laughs> เหนื่อยค่ะมันร้อนเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละก็จะประมาณนี้หลังบ้าน เขาไม่ค่อยมานั่งกันหน้าบ้านแม่พูดผิดเขาไม่ค่อยนั่งกันนะพี่น้องเนาะเขาจะนั่งอยู่หลังบ้านเป็นส่วนใหญ่เลย เนาะมันมันมันคนละประเพณีวัฒนธรรมส่วนใหญ่หน้าบ้านก็จะทำเป็นที่จอดรถหรือก็จะมีมุม ต้นไม้นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะเนาะอะไรจ้าพี่น้อง
Oh, thank you.
Your T V magazine. Do you want one?
What's them?
Twirl Bites.
ช็อกโกแลตสิคุณย่าจะรู้
Well, that's for you.
Chocolate. No, you can have one.
Well, I'll just have one then.
One.
<laughs> น้องเมลี่สวัสดีค่ะย่าหรือยัง สวัสดีค่ะ
Thank you. Oh, yeah.
สวัสดีค่ะ
เออ <laughs> นี่เรามาถึงบ้านต้องสวัสดีค่ะย่า
Mm.
Are you warm?
Not really.
Aren't you? Oh.
ย่าร้อน
Hmm. Hmm.
Have you been down to, to um,
วัน
Garage.
garage?
อย่า
Nose is bleeding.
เลือดจมูกเลือดออกไหนมาดูสิมัน
Blood or One.
Well, I can see then, oh.
ร้อนน้องเม ย์เลือดออกจมูกตลอดค่ะถ้า ร้อน
Me cat. I can see myself in the mirror.
อย่า
Boom, boom,
right
boom. I'm punching the camera.
เอามาดูสิช็อกโกแลตที่หนูชอบนี่เมลีชอบตัวนี้ twelve ไม่ใช่ twelve อะไรนะเมลี
Twirl.
twelve ไหนมาดูสิ
I'm not going to save some for my dad.
เหรอเอาแบบว่าเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆกันนะตัวนี้นะมาแม่ดูหน่อยลูกอันนี้หนึ่งปอนด์ห้าสิบก็ประมาณเจ็ดสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบบาทตอนนี้ค่าเงินไทยเงินอังกฤษสูงขึ้นนี่แหละใช่ก็ชอบกินเหมือนกันอร่อยเนาะเมลีเนาะ
How did you get one?
ก็เมลีให้นะพี่แม่ตอนนั้นไง แต่ว่าพยายามไม่กินเพราะว่ามันทำให้
Oh yeah.
heartburn ลูกของหวานช็อกโกแลตพวกนี้
Can I have it then?
อันเดียวหนึ่งแม่ก็กินได้
We've ate a few already.
<laughs> right เมลีจบคลิปให้แม่หน่อยค่ะ
Mm.
ฝากอะไรนะลูก
Bye bye bye, bye bye.
bye bye คุณย่าก็เริ่มเปิดดูแล้ว
Who here?
เห็นไหม
I don't know. Prince Anne.
Yeah.
I didn't know that.
Yeah.
จะดูว่าโปรแกรม ช่อง
She got,
ช่องไหนช่องไหน มีอะไรน่า
nearly got kicked out.
สนใจ เพื่อนก็อ่านด้วยมันจะ มี magazine โอ้ไม่ได้จะ play หนึ่งชั่วโมงนะคะ
Playing my Nintendo. Mm-hmm.
โอเคจบจริงๆแล้วค่ะ bye bye
Bye bye.
อืมย่าอ่าน magazine แล้วน้องเมลีก็จะดูเกมนี่แหละกิจกรรมหลังเลิกเรียนหนึ่งชั่วโมงเกมแล้วก็ไปเล่นทำพลีนทำกับข้าวกินกันอาบน้ำนอนนั่นแหละจ้ะตอนเย็นก่อนนอนดูทีวีด้วยกันกับพ่อไม้เวลาพ่อไม้มาหมายถึงว่าประมาณก่อนสองทุ่มจ้ะเพราะน้องเมลีจะเข้านอนสองทุ่มนะจ๊ะพี่น้องย่าอ่านแล้ว magazine เพราะว่าจะมีทุกอาทิตย์ค่ะเขาจะมีวันที่อยู่ว่าใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่มันก็จะมีโปรแกรมเดี๋ยวใส่ให้ดูคุณจะอ่านอะไรจะมีโปรแกรมว่าช่องช่องหนึ่งช่องสองช่องสามมีโปรแกรมอะไรบ้างคุณย่าเขาจะไม่ดูตลอดนะเขาจะดูเฉพาะโปรแกรมที่เขาสนใจพี่น้อง